ยาใจ รีบขับรถมาที่บ้านเพื่อนสาว เพื่อที่จะมาปรึกษาเรื่องแต่งงานในครั้งนี้ นี่ ยาใจ แกแน่ใจแล้วเหรอว่าจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นจริงๆน่ะ อืม ฉันคิดดีแล้ว ก็ฉันกับเขา เออ เราสองคนรักกันจริงๆนี่แก แต่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้วนะ ไม่รู้กี่ครั้ง แถมยังมีเมียมาแล้วไม่รู้กี่คน ล้วนแต่อยู่ไม่ได้กันทั้งนั้น แกไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเหรอ ฉันรู้ แต่จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ฉันกับเขารักกันจริงๆนี่ ไม่งั้นฉันจะตกลงแต่งงานกับเขาเหรอ เราสองคนได้ตกลงกันแล้วว่าจะแต่งงานกัน อะไรก็ขวางไม่ได้หรอก เออเออ ฉันก็แค่เป็นห่วงแกในฐานะเพื่อนคนหนึ่งก็เท่านั้น ขอบใจแกมากนะพิมพ์ ที่เป็นห่วงฉัน แต่ว่าฉันเองก็ได้ตัดสินใจไปแล้ว ยังไงเราสองคนก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี อืมอืม ว่าแต่เมื่อไหร่ล่ะ ที่แกสองคนจะแต่งงานกันน่ะ ก็อาทิตย์หน้านี่แหละ พิมพ์ แกต้องไปให้ได้นะ ฉันอยากให้แกไปเป็นเพื่อนฉันด้วย ในฐานะเพื่อนเจ้าสาว ได้สิ ถึงแกไม่บอกฉัน ฉันก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ อืม แล้วเจอกัน โอเคจ้ะเพื่อน จากนั้นยาใจก็ขับรถออกจากบ้านเพื่อนสาวของเธอไป สิงขอนเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดี เขาอาศัยอยู่กับตาที่บ้าน พ่อและแม่ของเขาก็แยกทางกัน สิงขอนถูกเลี้ยงมาเป็นอย่างดี โดยที่ตาของเขาเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้ว สิงขอนเองก็มีเมียมาแล้วหลายคน แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงไม่มีใครอยู่กับเขาได้นานสักคนเลย สิงขอนมีชีวิตที่ดีได้ก็เพราะตาของเขา เขาเป็นคนส่งเสียทุกอย่างให้สิงขอนได้เรียนสูงๆ มันจึงทำให้สิงขอนรักตาของเขามาก ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็ไม่เคยขัดใจตาของเขาเลย ส่วนยายของเขาท่านก็ได้จากไปตั้งนานแล้ว ถึงแม้ว่าคุณตาของเขาจะมีอายุหกสิบกว่าปี แต่ว่าคุณตาก็ยังดูหนุ่มและแข็งแรง ไม่เหมือนกับคนที่มีอายุมากเลย ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น มักจะลือกันว่า สาเหตุที่ไม่มีใครอยู่กับสิงขอนได้ ก็เป็นเพราะตาของเขาที่คอยกีดกัน แต่ยาใจก็มั่นใจว่าถ้าเธอได้แต่งงานกับสิงขอนแล้ว ทั้งสองจะต้องผ่านอุปสรรคไปได้แน่นอน เพราะเธอคิดว่าเธอกับสิงขอนรักกันมาก และจะต้องผ่านทุกอย่างไปได้แน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็จะแต่งงานกับเขาให้ได้ ยาใจก็ได้แต่คิด ยาใจเองพ่อแต่งงานก็จะต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านกับเขา ที่บ้านของยาใจก็มีป้า ที่เธออาศัยอยู่ที่บ้านป้ามานาน ส่วนพ่อกับแม่ก็แยกทางกันไปแล้ว ต่างคนก็ต่างมีใหม่ ยาใจจึงตัดสินใจอยู่ที่บ้านกับลุงและป้า พอเธอแต่งงานแล้ว เธอก็ขอย้ายไปอยู่ที่บ้านของสามี โดยที่ลุงกับป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ก่อนที่จะกลับบ้าน ยาใจก็ได้แวะไปหาสิงขอนก่อน แต่ว่าเธอกลับไม่ได้โทรบอกเขาล่วงหน้า มันจึงทำให้ตอนนี้ที่บ้านมีแต่คุณตาของเขาที่อยู่บ้าน พอยาใจมาถึง เธอก็ต้องอยู่ต่อ เพราะไม่อยากจะเสียมารยาท เมื่อมาถึงก็ต้องเข้าไปไหว้คุณตาก่อน ที่จริงยาใจก็ได้เจอกับคุณตาของสิงขอนแค่ครั้งเดียว จากนั้นมาก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลย จนมาถึงวันนี้ เธอก็ได้เจอหน้ากับคุณตาอีกครั้ง พอมาถึงบ้านแล้ว เธอก็ต้องเข้าไปไหว้คุณตา ซึ่งเป็นคุณตาของสามีเสียก่อน สวัสดีค่ะคุณตา อ้าว หนูยาใจ เข้ามาก่อนสิ แล้วนี่มาหาเจ้าสิงห์มันหรอกเหรอ ใช่ค่ะคุณตา แต่ว่าเจ้าสิงห์มันไม่อยู่บ้านหรอก เธอไม่รู้เลยเหรอ พอดีว่ายาใจรีบมา เลยไม่ได้โทรหาพี่สิงขอนก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อกี้เราสองคนได้โทรคุยกันเรียบร้อยแล้วละจ้ะคุณตา แล้วหนูรีบมาแบบนี้ มีธุระอะไรกับเจ้าสิงห์มันล่ะ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ หนูก็แค่แวะมาหา พอเห็นคุณตาอยู่บ้านหนูก็เลยถือโอกาสเข้ามาไหว้คุณตาด้วยนะจ๊ะ จากนั้นยาใจก็คลานเข้าไปใกล้ๆคุณตาของสิงขอน คุณตาจ๊ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงงานแต่งของหนูกับพี่สิงขอนแล้วนะจ๊ะ อืม เรื่องนั้นน่ะตารู้แล้วล่ะ ว่าแต่หนูเถอะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วเหรอ จ้ะ หนูพร้อมทุกอย่างแล้วจ้ะ ได้ข่าวว่าพ่อแต่งงานแล้ว หนูก็จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ด้วยกันใช่ไหมล่ะ ใช่จ้ะคุณตา ดีแล้วล่ะ ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้ว ก็อยู่ด้วยกันนานๆนะ อย่าเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ ที่อยู่ได้ไม่นาน แล้วทำไมถึงอยู่ได้ไม่นานล่ะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณตา ยาใจก็เกิดความสงสัยก็เลยถามไปแบบนั้น เฮ้อ ตาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตาว่าพวกหล่อนคงไม่ใช่คู่ชีวิตของเจ้าสิงห์มันจริงๆละมั้ง แต่สำหรับหนูน่ะ ตาก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะ แบบนั้นหมายความว่ายังไงเหรอจ๊ะ ก็เป็นคู่ชีวิตกับเจ้าสิงห์ไปนานๆน่ะสิ จ้ะ คุณตา สายตาของคุณตาที่มองเธอนั้น เธอมองมันไม่ออกจริงๆ มันดูไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่รักและเอ็นดูลูกหลาน ยาใจเองก็ยังดูไม่ออกเหมือนกัน สายตาแบบนี้มันคล้ายๆกับว่าเป็นสายตาแบบไหนกันแน่ เธอรู้สึกว่ามันไม่คุ้นชินเหมือนจะนึกออก แต่ก็นึกไม่ออก แต่ก็ช่างเถอะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง อีกไม่นาน เธอก็จะได้แต่งงานกับหลานชายของเขาแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็จะต้องยอมรับมันให้ได้ เพราะเธอมั่นใจว่า เธอกับสิงขอนจะต้องอยู่ด้วยกัน เป็นสามีภรรยากันที่ถูกต้องอยู่แล้ว เออ นี่หนู แล้วเจ้าสิงห์มันบอกหรือเปล่าว่าจะกลับมาบ้านตอนไหน เย็นๆสักหน่อยละจ้ะ เห็นพี่สิงห์บอกว่าติดธุระอยู่ เออ ว่าแต่หนู ยาใจรีบกลับหรือเปล่าล่ะ เออ คุณตามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พอดีว่าตารู้สึกหิวข้าวนะสิ เมื่อเช้าก็ทานอะไรไม่ค่อยได้ กว่าเจ้าสิงห์มันจะกลับก็คงอีกหลายชั่วโมง หนูช่วยทำกับข้าวอร่อยๆให้ตาก่อนจะได้ไหม ได้สิจ๊ะคุณตา เดี๋ยวหนูจะทำเผื่อพี่สิงห์ด้วยนะจ๊ะ ยาใจรู้สึกดีใจมากที่คุณตาพูดแบบนั้น เพราะต่อไปเธอเองก็จะต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว เธอก็ต้องทำตัวให้คุ้นเคยกับคุณตาของว่าที่สามีด้วย ว่าแต่คุณตาอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะจ๊ะ อะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าทำเผ็ดก็แล้วกัน ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณตารอแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นยาใจก็เดินเข้าไปในครัว เธอเดินไปที่ตู้เย็นและหาของออกมาทำให้กับคุณตา เธอเลือกทำเมนูง่ายๆ ที่ใช้เวลาทำไม่นาน พอเสร็จ ยาใจก็ยกออกมาให้กับคุณตาของสิงขอนได้ทาน คุณตาจ๊ะ กับข้าวเสร็จแล้วจ้ะ อืม หน้าตาน่าทานมากเลยนะ อ้าว หนูนั่งอยู่ทำไมล่ะ มาสิ มาทานข้าวด้วยกัน เออ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คุณตาทานก่อนเถอะ พอดีหนูยังไม่ค่อยหิว ไม่ต้องเกรงใจหรอก อีกไม่นานเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ต่อไปหนูก็จะต้องมานั่งทานข้าวด้วยกันทุกวัน ก็ได้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ จากนั้นยาใจก็ตักข้าวใส่จาน เธอไม่ได้สังเกตเลยว่า สายตาของคุณตานั้นกำลังจ้องมองเธออยู่ ยาใจเงยหน้าขึ้นไปแลเห็นสายตาของคุณตาที่กำลังมองเธอแปลก กับข้าวอร่อยไหมคะคุณตา อร่อยสิ ฝีมือหนูยาใจนี่อร่อยมากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ทานเยอะๆนะคะ ถ้าหนูยามาอยู่ที่นี่ ตาคงจะได้ทานกับข้าวฝีมือของหนูทุกวันเลยสินะ ค่ะ ต่อไปถ้าหนูมาอยู่ที่นี่แล้ว หนูจะทำกับข้าวอร่อยๆให้คุณตาทานทุกวันเลยนะคะ แล้วหนูก็จะคอยดูแลคุณตาแทนพี่สิงขอนด้วยค่ะ จริงเหรอหนูยาใจ หนูพูดแบบนี้แล้ว ว่าจะดูแลตาน่ะ ค่ะ คุณตาหนูรับปากค่ะ จากนั้นคุณตาก็ทานข้าวอย่างอิ่มหนำสำราญด้วยความสุข ทั้งสองนั่งทานข้าวด้วยกันและคุยกันอย่างถูกคอ ยาใจเองก็ดีใจมากที่คุณตาทานข้าวฝีมือของเธอได้เยอะทีเดียว พอทานข้าวเสร็จ ยาใจก็เก็บทุกอย่างไปล้างทำความสะอาด ก่อนที่สิงขอนจะกลับมา เพราะเธอต้องเตรียมเอาไว้ให้กับสิงขอนอีก พอสิงขอนกลับมาบ้าน เขาก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ก่อนจะกลับบ้าน ทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันต่อ ไม่นาน ยาใจก็ได้ขอตัวกลับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ถึงวันแต่งงานของสิงขอนกับยาใจ งานแต่งถูกจัดขึ้นไม่ได้ใหญ่โตมากนัก เพราะส่วนมากก็มีแต่พวกเพื่อนๆ ทั้งสองก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะจัดงานเล็กๆ เชิญแต่พวกเพื่อนๆเท่านั้น เพราะสิงขอนก็ไม่ได้มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหน มีแค่คุณตาเท่านั้นเอง พอเวลาผ่านไป พิธีก็เสร็จลง สิงขอนเองก็ให้เพื่อนอยู่สังสรรค์ด้วยกันก่อน ยาใจเองก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่สิงขอนก็ได้บอกให้ยาใจไปช่วยดูแลคุณตาก่อน เพราะเขาจะสังสรรค์กับเพื่อนๆต่อ หลังจากนั้นสิงขอนก็ออกมานั่งดื่มกับเพื่อนที่ข้างนอก ปล่อยให้ยาใจดูแลคุณตาอยู่ข้างในบ้าน สองต่อสอง คุณตาจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะวันนี้ ไม่เหนื่อยหรอก ตาน่ะดีใจมากกว่า ที่ตอนนี้หลานทั้งสองได้แต่งงานกันจริงๆสักที ตาก็ยิ้มอย่างมีความสุข ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะนวดให้คุณตานะคะ คุณตาจะได้สบายขึ้น ก็ดีนะสิ แต่ว่าหนูไม่อยากจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆข้างนอกเหรอ ไม่หรอกค่ะ ถ้าหนูออกไปแล้วใครจะคอยดูแลคุณตาล่ะคะ อีกอย่างหนูก็รับปากกับคุณตาแล้วว่าจะดูแลคุณตา ส่วนพี่สิงขอนน่ะปล่อยให้เขาอยู่กับเพื่อนๆของเขาเถอะค่ะ แหม หนูยาใจนี่ช่างเป็นคนดีซะจริงๆ จากนั้นยาใจก็นวดให้กับคุณตา ทำให้คุณตารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สายตาของคุณตานั้นมันดูมีเล่ห์เหลี่ยม เขาพูดชมยาใจอยู่บ่อยๆ เพื่อให้ยาใจหลงกล ยาใจเองก็เชื่อจนสนิทใจ แต่เธอก็ไม่รู้หรอกว่าที่จริงแล้วเมียคนก่อนๆของสิงขอนน่ะที่อยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณตาแอบคิดไม่ดีกับหลานสะใภ้ทั้งนั้น พอยาใจนวดไปเรื่อยๆ คุณตาก็เริ่มเอามือมาสัมผัสที่แขนของเธอ เธอตกใจมาก และเธอก็รีบพูดขึ้นมาทันที แต่คุณตาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่พอนวดไปได้สักพัก คุณตาก็เอามือมาสัมผัสอีก ทำให้เธอตกใจ ยาใจไม่กล้าพูดเสียงดัง เพราะกลัวว่าคนอื่นๆจะได้ยิน แต่หารู้ไม่ว่าข้างนอกน่ะ เขาเปิดเพลงเสียงดังกันอยู่ ยาใจพยายามดิ้น แต่ว่าคุณตาน่ะสิแข็งแรงเอามากๆ มือไม่ได้อยู่นิ่งเลย จนมันทำให้ยาใจก็รู้สึกแปลกๆ และแอบคิดในใจเบาๆ นี่ละมั้งที่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณตาเป็นแบบนี้นี่เอง ยาใจรีบลุกขึ้นและวิ่งออกไปหาสิงขอนข้างนอกด้วยความตกใจ เพื่อนๆที่เห็นท่าทางไม่ดีจึงขอตัวกลับบ้าน ส่วนสิงขอนก็ได้พายาใจเข้ามาข้างใน และเห็นคุณตาล้มอยู่ที่พื้น เขารีบพยุงคุณตาขึ้น และพาเข้าไปพักผ่อน ส่วนยาใจเขาก็พาเข้าไปในห้อง ยาใจเล่าให้สิงขอนฟังทุกอย่าง และเขาก็เชื่อเธอ สิงขอนบอกกับยาใจว่าเขาจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก จากนั้นทั้งสองก็มีความสุขกันทั้งคืน โดยที่ยาใจเองก็ได้ลืมเรื่องนั้นไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้เธอก็ได้มีสิงขอนมาคอยดูแลเธออยู่ตลอดทั้งคืนเลยล่ะค่ะ